เอ้ย ไม้คูนก็หว่างนี้ฝนมันตก ยับอีเปียกแล้วอิด ชื้นๆ พันนี้ไม่รู้ก่อติดดีไหม เดี๋ยวก่อแลหวา เอ้ย ออกไว้ก่อน เอ้ย ฝนก็ตกไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยหว่างนี้ ได้แล้วพี่น้องเอ้ย กับพี่หลวงมาทำหน่อไม้เดี๋ยวก่อนหวาครับ หวัดดีครับพี่น้อง FC ครับ วันนี้ตามมาแลครัวพี่หลวงจงหล่าวพี่น้องเอ้ย ว่าพี่หลวงจงแกงไอ้ไหรครับ วันนี้พี่หลวงจงแกงลูกเมะพี่น้อง เนี่ยลูกเมะพี่หลวงจงผ่าไว้มั่งแล้วครับ เนี่ยที่เป็นลูกพันเนี่ยครับ เป็นยากันพี่น้องเอ้ย ลูกเมะ แล้วก็ปลาย่างครับพี่น้อง นี่ฟักเพกาครับ ลิ้นฟ้าพี่หลวงจงหมกแล้วขูดล้าง ฝานเป็นชิ้นๆ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กะนี่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย ต่อเดี๋ยวเราป่นกันเลยครับ พี่หลวงจงทำก่อนครับ นี่พี่น้อง ได้แล้วครับ อ่อนๆ พี่น้องเอ้ย เลยครับ ฝานเลยครับ กะนี่น้ำเตะครับพี่น้อง น้ำเตะพี่หลวงจงเคี่ยวไว้อิดหนึ่งแล้วกันพี่น้องเอ้ย แล้วกะนี่แป้งหวานเกลือครับ วันนี้พี่น้อง นี่ก็เครื่องพี่น้อง พี่หลวงจงโขลกกับเคยเรียบร้อยแล้วครับ ไฟติดดีแล้วพี่น้องเอ้ย เราตั้งท่าก่อนครับ ตั้งไปเลยพี่น้อง แล้วเราก็ใส่น้ำเตครับ เลยพี่น้อง เว้นไว้ล้างครกสักนิดพี่น้อง รอให้น้ำเตมันเดือดสักแป๊บพี่น้อง แล้วเรามาใส่เครื่องครับ ต่อเดียว ไม่ต้องล้างแล้วพี่น้องเอ้ย พี่หลวงจงล้างไว้เรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาปอก ล้างต้มเรียบร้อยครับ ต่อเดียวป่นกันพี่น้อง สมรมพี่น้องเอ้ย วันนี้ ตักเครื่องใส่ได้เลยครับ กะไว้พอดีแล้วนะครับ ล้างครกสักนิดครับ คนแต่แรกก็ล้างครกเพพี่น้องเอ้ย ก็ว่ารสชาติดีแรงเวลาล้างครกกัน เทเลยพี่น้องเอ้ย เทดีครับ อีจูดเข้าตาคนใต้พี่น้องเอ้ย ไม่ได้ <laughs> นี่นะครับพี่น้อง ให้เครื่องแกงมันเข้ากับน้ำเทพี่น้อง เลยครับพี่น้องอัน สีเริ่มสวยก็แล้วพี่น้องเอ้ย ไฟติดดีครับ รอสักแป๊บพี่น้อง ให้น้ำแกงมันเดือดก่อนครับ แล้วเราก็มาใส่เอิ้นกันแล้วครับพี่น้อง <laughs> นี่ต้มเน่า กูทำน้ำชุบได้บึ้น โอ้ หล่นลุยหมดแล้ว ยังน้ำเป้พี่น้องเอ้ย พี่หลวงจงไว้ทำน้ำชุบครับ โอ้ เก็บมันปูอิดกันที่กันนั้น ยอดอ่อนๆ แกนได้เลยเว้ยนี่ วางแกงอีปรุง แลตะครับพี่น้อง ปลาหน่อตัวเดียว เอ้ย น้ำแกงเดือดแล้วบึ้น อันนี้ไว้หน่อย เอาไว้นี่ก่อน ไว้ติ้มน้ำชุบ เดือดแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ใส่ผักเสียเลยว่าครับ ปลาย่างครับพี่น้อง พี่หลวงจงปิดไว้เรียบร้อยแล้วครับ ไอ้นี่ลูกเมะที่เหลือพี่น้องเอ้ย ไว้หน่อ เอาเท่านี้พอครับ ใส่ผักเลยครับ ส้มรมไปเลยพี่น้อง กวนพี่น้อง เลยตะครับ ลูกเมะนี่เป็นยากันพี่น้องเออ ถ้าใครได้กินประจำดีเลยครับ ไว้วันนี้สักแป๊บครับพี่น้อง ต่อเดี๋ยวเราก็มาใส่ปลาครับ เดี๋ยวพี่หลวงจงจุ่มไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวไปแลไม้ตรงนู้นวะ ปลาแห้งดีอยู่ เอามากอกไว้ ปรุงเลยแล้ว พี่หลวงว่าผักน้อยนะพี่น้องนะ ใส่หน่อไม้เลยว่าครับ พี่หลวงว่าไว้หน่อสักนิดกันเลยครับนี่ แต่ว่าไม่พรือครับ เอาแกงเดี๋ยวเลย เห็นมันหวานนี่พี่น้อง ใส่ไปเลยพี่น้องเอ้ย แลตะพี่น้องอัน ครับ พี่หลวงจงใส่ปลาได้เลยครับพี่น้อง แลตะครับ ปลาย่างพี่น้องเอ้ย ไว้สักแป๊บพี่น้อง ต่อเดี๋ยวเราค่อยมาใส่เครื่องปรุงกันครับ ไว้กินน้ำนิด ปรุงแล้วพี่น้อง ก็เรามาใส่เกลือแป้งหวานหวาครับ ใส่ไปเลยครับ อย่าใส่มากพี่น้องเอ้ย เค็มครับ แป้งหวานครับ พอประมาณพี่น้อง ครับ กวนสักนิดครับ ใส่ใบกรูดได้เลยหวาพี่น้อง ใบกรูดวันนี้สามสี่ใบครับ พอสวยพองามครับพี่น้อง แกงไว้พันนี้สักพักพี่น้องเอ้ย ต่อเดี๋ยวเราค่อยมาชิมพร้อมกันครับพี่น้อง ว่ารสชาติมันอีออกมาพันพรือพี่น้อง เดี๋ยวเราจะได้รู้กันครับ <laughs> ชิมหวาพี่น้อง เรามาชิมกันครับ เดี๋ยวพี่น้อง แกงเตครับ แกงเตปลาย่างพี่น้อง สมรมผักครับ แลตะพี่น้อง เอาผักมากๆ ครับ อ้าย พี่น้องเอ้ย แลพี่น้อง แลพี่น้อง ยวบ ยวบ ยวบ